สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกๆคนนะครับผมมื้อนี้ก็บ่ได้มาใส่บ่วงหนูดอกพี่น้องมาทำงานนะครับผม นะครับมาปูยางมาต่อยนะครับผมแต่ว่าถ่ายางอยู่ รถยางยังบ่ทันมานะครับผม รถยางยังบ่ทันมานะครับ มื้อนี้ก็ก็มีเวลาว่างจักหน่อย ก็เลยสิ มารีวิวนะครับรถบดของ บริษัท ให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม รถบดที่ทำเงินมาแล้ว หลายล้านนะครับผม ว่านะครับผมรถบดคันนี้สีเขียวซ้ำใดนะครับผมเป็นรถบดที่ผม ใส่บด ยางบุกต่อยหรือว่าแอดฟันนะครับ ทุกๆงานนะครับผมมาเบิ่งกันเลยพี่น้องนะครับผมไปพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้อง ก็เป็นรถบดนะครับเขียวสวัสดนะครับผม ที่ผมใช้นะครับบดแอดฟัน หรือว่ายางต่อยนะครับผม ในทุกๆงานนะครับผมรถคันนี้นะครับผมทำเงินมาแล้วนะครับ หลายล้านบาทเลยทีเดียวนะครับผมราคานี่นะครับผม บอกบ่ได้ประเมินบ่ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมผมจะบอกว่าแห้งนะครับคันนี้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเครื่องก่อนนะครับผม เครื่องนี้นะครับผม เป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซล ของ Isuzu นะครับผม รหัสเครื่องเพิ่นนะครับ เอฟ ซี สิบ เจ สองร้อยแปดสิบแรงม้านะครับผม สองร้อยแปดสิบแรงม้านะครับผม เครื่องยนต์ก็บ่แม่นเครื่องยนต์ธรรมดานะครับพี่น้อง เครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์แต่งนะครับรถบดก็เป็นรถบดแต่งคือกันนะครับผมแต่งเบิดคันนะครับผมรถบดคันนี้นะครับ บ่มีหยังที่เป็น ของเดิมเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับผมพวงมาลัยกับพวงมาลัยแต่งเผายื้อนะครับผม เบาะกับเบาะแต่งมึงครับพี่น้องนะครับ แต่งทุกอย่างนะครับรถบดคันนี้นะครับบ่ธรรมดานะครับบอกเลยว่าแห้งนะครับผม ส่วนเกียร์นะครับผม บ่มีนะครับผมไม่ได้เดินหน้าถอยหลังนะครับผม ขึ้นบ่ได้แต่กกพร้าวเท่านั้นละนะครับรถบดคันนี้นะครับผม เครื่องกระแต่งนะครับผมแต่งเบิดคันเลยนะครับพี่น้อง บนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิสตาร์ทให้เบิ่งนะครับผมสตาร์ทให้ฟังเสียงกันนะครับผมว่าเครื่องแต่งรถบดผมนี่ สิดังดีบ่ดังม่วนบ่สิดังแนวใดนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิสตาร์ทให้เบิ่งนะครับผมรอสักครู่นะครับแม้แต่ สตาร์ทเครื่องก็ยังสตาร์ทแต่งนะครับผมพี่น้องสตาร์ทแต่งนะครับ มองสตากุญแจสตาร์ทแต่งนะครับมันเป็นสตาร์ทแบบธรรมดา ฟังเสียงกันเลยครับผม พวดพี่น้อง ธรรมดาเด้นะครับ เทอร์โบกับเทอร์โบแต่งนะครับ มาฟังเสียงเทอร์โบกันนะครับ ผมพี่น้อง เป็นไดพี่น้อง เด็ดบ่ ทำนี่ละนะครับ